พาพี่น้องมาดู New JCB ขยับตัวแล้วครับ โชว์สเต็ปหน่อยพี่น้องโชว์สเต็ป ดูแลโดยมิตรแท้เอ็นจิเนียริ่ง บางกรวยนนทบุรีครับ อ๋อ เบียดเบียด22 ตันพี่น้อง ตัวเดินเนปเจสโก้คัมมิน140 พลังม้า6 สูบเทอร์โบ direct injection ระบายความร้อนด้วยน้ำ ที่อาจจะแคบหน่อยครับ สนใจก็ จัดได้นะครับจัดได้ อ๋อ โอเค อ๋อ โชว์สมรรถนะครับ 1.02 สำหรับ bucket ไบเทค 80 เซน roller 8 ตัวครับ carrier 2 ตัว K3V ครับ นี่เป็นแบรนด์อังกฤษนะพี่น้อง อ๋อ โอ้โอ้140 พลังม้าครับ กับ 6BT 6BT 59 5.9มิตรแท้เอนจิเนียริ่งจัดให้ 3,700,000พี่น้องค่าตัวของเขา ไปปิ้งให้พร้อม boom arm เชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็ก3แฉก บุ้งกีใหญ่เอวใหญ่ ตัวเดินเนปเจสโก้นะครับ ไฟฟ้าน้อย เฮ้ไฟข้างหน้ามี1 2 3 4 5และหลังก็มีพี่น้อง อ่ะ เดินให้ดูหน่อยครับ ช่วงล่าง LC นะพี่น้อง215 LC JCB จัดให้ โอ้สเต็ปนะครับ นี่เอวใหญ่นะ วงสวิง12รอบต่อนาที นี่ไฟท้ายก็มีนะข้างบนนี่ เต้นแดนให้ดูนะครับ บิดตัว โอ้ ก็ถือว่ากลับมาภาคใหม่ครับ JCB แล้วก็ ผ่อนกันยาวๆน้องผ่อนกันยาวๆ84 เดือนนะครับ อ๋อ โยกให้ดูครับ ทดสอบความแข็งแกร่งของตัวเดิน แต่บุ้งกีใหญ่แต่พี่น้องบุ้งกีใหญ่6 ฟัน โอเค
ดูฟันครับหกฟันนะ ฟันนี่ออกแบบมาใหม่ครับ
ผม
ทุกอย่างเลย
เอาหมอบให้ดูด้วยครับหมอบ นี่เลยครับ นี่ครับบุ้งกีสวยมากครับแข็งแกร่งหนาปึก <laughs> ก็ไฟฟ้าน้อยพี่น้อง แล้วก็ไม่มี CPU นะ หรือว่า โซลินอยมีแค่ ไม่กี่ตัวเองนะ พูดถึงว่าจะดูแลง่ายครับนะ สำหรับรุ่นนี้
เก็บตังค์ก่อน40 บาทตังค์ใคร
ไม่ใช่ของผมของจ่าทินป่ะ ไม่เป็นไรป๋าเอาไป ป๋าโชคดีนะ เก็บตังค์ได้40 บาทครับ อ๋อ โชว์นะครับโชว์ JCB 215 LC โอ้ รอครับน้องรอ 3,700,000ครับ โชว์สเต็ป อย่างว่ารถใหม่ ท่านใดชื่นชอบนะครับสอบถามได้ 0982723752 หรือว่า มาดูมาชมกันได้ครับที่ บางกรวยนนทบุรีนะครับแล้วก็มีสาขา อีก9สาขานะครับ
เป็นไงบ้าง control
โอ้
แล้วก็ครั้งแรกของแท้ด้วย
ใหญ่มากครับใหญ่ใหญ่จริงๆ bucket ของเขา
ไม่แรงนะครับ ครับผมถ้าเข้าเครดิตโลกนี่84งวดเราจัดให้ท่านเลย มีบรรทุกหรือว่ารถยนต์ ถ้าเราผ่อนเหมือนบ้านเหมือนรถนะ
ดูแลโดยที่จริง JCB ก็เป็นแบรนด์ของอังกฤษนะครับ แต่ว่ามาเมืองไทยนี่กลับมาภาคใหม่นะพี่น้องกลับมาภาคใหม่ ประกอบที่แดนแผ่นดินใหญ่หรือว่า Made in China นะครับ ซึ่งได้รถที่ค่อนข้างจะบึกบึนแล้วก็ใหญ่นะครับ สนใจก็เข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck
แทนตัวนี้ออกมาใหม่นะผมว่า
0982723752 จบด้วย
วิวัฒนาการได้ปรับ
JCB
แล้วก็ความเร็วความใหญ่ของมุ้งกีเราเพิ่ม
215 CL นะครับ
5 6 ฟัน การขุด การเมื่อกี้ลองเทสแรงของปั๊มตัวรถแล้วผมว่าวิวัฒนาการนี้เปลี่ยนไปเยอะ
นะครับ bucket ของเขานี่6ฟันไหมน้อง แล้วก็เชื่อมแนวขวางนะ
ตอนนี้เราก็เอา
เชื่อมแนวขวาง
เมนวลเข้ามาช่วย
นะครับ ใหญ่ครับใหญ่
ฟ้าเราก็ตัดออกบาง
นะ ใหญ่มาก ส่วน arm นะครับ boom arm นี่ก็ ใหญ่ บึกบึนดีพี่น้องบึกบึนดี แล้วก็เราให้ส่งถึง84 เดือนนะครับสูงสุด ไม่ไหวแล้วพี่น้องอากาศร้อนจัดฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ
เป็นไงพี่